ดังนั้นประเด็นที่ถูกห้ามถามก็คือไม่อนุญาตให้เราทำการถามนี่มีไหม
มีครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำเอาโองการอัลกุรอานที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตัสอาลูอันอัชยาอะอินตุบดะละกุมตะซุกุม
ครับ
เนี่ยนะครับ วะอินตัสอาลูอันฮาฮีนะ ยูนะซิลุลฟุรกอน ตุบดะละกุม
ครับ
นะครับอัฟัลลอฮุอันฮาวัลลอฮุกอฟูรุลฮะลีมนะครับ พี่น้องครับ อัลกุรอานได้ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกเจ้าจงอย่าซักถาม ต่อท่านนบีถึงสิ่งต่างๆหากสิ่งเหล่านั้นได้ถูกเปิดเผยขึ้นแล้วมันก็จะก่อให้เกิดความเลวร้ายกับตัวของพวกสูเจ้า
ครับ ครับ
และ ถ้าพวกเจ้า จะถามสิ่งเหล่านั้นขณะที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาแล้ว มันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นแก่พวกเจ้า อัลลอฮ์ ได้ทรงอภัยสิ่งเหล่านั้นแล้วและอัลลอฮ์ทรงอภัยยิ่งและทรงตระหนักยิ่ง
ครับ
อัลมาอิดะห์อายะที่
ครับ ดังนั้นแสดงว่าในโองการนี้นะครับในโองการนี้เป็นที่กระจ่างชัดให้กับเราว่า
110 101
ไม่ได้ห้ามในเรื่องของการถามทั้งหมดนะครับ
ครับ
ไม่ได้ห้ามจากการที่จะซักถามในทุกๆเรื่องแต่ให้ถามได้ในบางเรื่องบางประเด็นที่มีความสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ และก็ให้เราถามในเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราเป็นเรื่องที่ศาสนาส่งเสริมนะครับอันนี้แหละคือเป็นประเด็นที่ให้เราซักถามกันได้นะครับ
แต่การถามนี้ก็ต้องถามผู้รู้นะครับ
ครับ ก็เหมือนกับที่ในอัลกุรอานได้กล่าวว่าฟัสอาลูอะฮ์ละซิกริอินกุนตุมลาตะละมูน สู่เจ้าทั้งหลายนี่คือจงถามกับบรรดาคนที่รู้ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายนี้ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้นะครับ คือประเด็นที่ไม่รู้นี่ มันก็จะ แยกประเด็นอีกอาจารย์ครับ
ครับ
อย่างเช่นในแง่ของอะกีดะห์
ครับ
ก็ต้องไปสอบถาม
อะห์ลุลอากีดะห์
ครับ
หรือว่าอะห์ลุตเตาฮีดเนาะ
ครับ
กับผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ วิชาอัลอากีดะห์นะครับหรือถ้าหากว่าในเรื่องของการละหมาดอย่างไรให้ถูกต้องละหมาดอย่างไรให้สมบูรณ์เราก็ต้องไปถาม
ครับ ฟุกฮะ
ฟุกอฮะอาลุฟุกอฮะ
ครับบรรดานักวิชาการในเรื่องศาสนาบัญญัติ
หรือว่าในการละหมาดของเราเราจะทำอย่างไรให้จิตใจของเรานี่มีความสงบมีความโคชิวะมีความตะวะดุอะ
ครับ
ในกรณีนี้เราต้องไปถาม
อัลซูฟียีน
อะฮ์ลุสซูฟียีนนะครับเพราะว่าหัวใจของเขาหัวใจของพวกท่านเหล่านั้นนี่ผูกพันแล้วก็เกี่ยวโยงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลานะครับ
จากครับถ้าเรา มาวิเคราะห์ ให้ลึกซึ้งนี่ในอัลกุรอานนะครับเราก็จะพบ สำนวนที่ชี้ให้เราเห็นว่าต้องถามอะห์ลัซซิกรี
ครับ
อะห์ลัซซิกรีผู้ที่ทำการระลึก ซิกร
อ่า ครับ
ต่ออัลลอฮ์ตลอด
ครับ
นะครับไปถามอุลามะที่เขาซิกรุลลอฮ์
ครับ
ไม่ใช่ถามอุลามะ ที่ไปมูเรื่องของอัลลอฮ์
ครับ
นะครับเนี่ยคือจุดนี้นะครับอัลกุรอานได้ เจาะอัลกุรอานได้ กำชับ
ครับ
ให้พวกเรานั้นได้ไปถามอะห์ลัซซิกรีอินกุนตุมลาตะละมุนนะครับ
อันนั้นก็หลังจากนั้นก็เรามาเข้าถึงประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นว่าในประเด็นที่ถูกห้ามถามนะครับหรือว่าไม่ให้มีการซักถามนั้น มันมีข้อปลีกย่อยอย่างไรบ้างนะครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ ประเด็นที่เราจะเข้าสู่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่ากัสรอติสซุอานนะครับมีประเด็นที่ถูกห้ามในการซักถามนั้นนะครับก็จะมีข้อปลีกย่อยในเรื่องของคำถามในเรื่องการถามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ให้เราถาม
ครับ ครับ ครับ
นะครับหนึ่งนะครับการถามในเรื่องที่มันมีความเร้นลับ ไม่มีใครรอบรู้ในเรื่องนี้
ครับ
นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อ๋ออย่างเช่นตัวอย่างครับอาจารย์ครับ
ตัวอย่างเช่น การเกิดวันกิยามะห์
โอ้ไปถามในเรื่องราวของวันเกิดกิยามะห์ไปถามว่า ท่านบาบอครับท่านโตครูครับวันกิยามะห์นี่จะเกิดเมื่อไหร่ครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการถามในเรื่องราวที่มันเร้นลับ
เรียนหลับนะครับแต่ใครจะไปรู้บ้างล่ะครับ
ครับ ครับไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
เหตุการณ์ของวันกิยามะห์นี่ อัลลอฮฺตะอาลาท่านรอซูลได้บอกให้กับเราว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่วันที่จะเกิดเหตุการณ์กิยามะห์นี่จะเกิดขึ้นเมื่อไรวันไหน อันนี้ไม่มีใครทราบได้
ครับ หรือถามว่า สภาพของซีรอต สะพานที่เขาข้ามกันในวันกิยามะห์เป็นพรื้
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือถามภาษาบ้านว่าเป็นพรื้นะครับนะ
ครับ ครับ
ไปถาม และมาลาอิกัตที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มอบหมายให้มารับผิดชอบสอบถามคนในกูโบร์
ครับ
นะเราก็พูดไปตามที่ท่านนบีได้มากล่าวไว้ในบทหะดีษของท่านใช่ไหมครับแต่ ไหนมึงลองเล่าให้กูฟังได้ว่า อย่างนี้นะครับ นะครับ <coughs> นั่นคือไม่ได้ที่ผมพูดอย่างนี้ ขอ ที่จะนำเสนอว่าที่เราพูดอย่างนี้นะพี่น้องครับไม่ได้นะครับ
ครับ
นะไปถามว่าไหนคุณลอง พูดลองบอกฉันสินะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้นำเสนอพี่น้องว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีไม่ ให้เราได้ไปซักถามนะครับ
ครับในประเด็นข้อที่2ครับ
ประเด็นข้อที่2ไปถาม คือตั้งคำถามแบบ เล่นๆ
ครับ
นะครับ ไม่มีเป้าหมายอะไร
คือไม่มีเป้าหมายในการถาม
ครับ ถามแบบสนุกๆนะ
ครับเช่น
เช่น อัศฮาบุลกาฟีนี่เกิดขึ้นในสมัยใด
ครับ
มีกี่คน
ครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ครับ หรือถ้าหากว่าเราดูในประวัติศาสตร์นะครับ
นะครับ
มีศาสดาท่านหนึ่งที่มี บรรดาพี่น้องเยอะก็คือท่านนบียูซุฟ
ครับ
แล้วไปถามว่า
คนที่สนิทกับนบียูซุฟชื่ออะไร นะครับ
ครับ
เราแค่ได้ยินว่า บินยามินคนเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
ที่เหลือจากนั้นก็ ใครจะไปรู้ล่ะ12คนนี่ใครจะไปรู้ล่ะครับพี่น้องครับดังนั้นการถามเหล่านี้นะครับก็การถามในประเด็นอย่างนี้นี่เป็นการถามที่ไม่ได้อยู่ในการถามที่ท่านนบี อนุญาตให้เราถามนะครับ
ครับ
และในประเด็นที่3นะครับก็คือการถาม คำถามที่ ท่านนบีห้ามก็คือถามเพื่อเยาะเย้ย
ครับ
นะครับ ถามเพื่อเยาะเย้ย เพื่อที่จะ ให้คน ที่จะ ตอบคำถามนั้น ได้ถูก อะไร อย่างนี้หรืออย่างนี้หรือนะ
คือเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดกันในเชิงของศัพท์ ภาษา สังคมปัจจุบันนี้ก็คือการเป็นการไปวัดกึ๋นกันนะ
อัลลอฮ์
ไปดูว่าเขามีกึ๋นแค่ไหน เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนอาเลมมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นในการถามตรงนี้คือถามเพื่อที่มีเจตนาที่จะเยาะเย้ยนะครับ
ครับ
อย่างเช่นในกรณีไปถาม พอเขาตอบไม่ได้ เราก็จะบอกว่าโอ้รู้ไม่จริง
ครับ
แล้วก็มีการไปประจานให้คนได้รู้ประจานต่อหน้าผู้คนหรือไปถามต่อหน้าผู้คนเลยนะครับ
เพราะเดิมทีนะครับเดิมที ในเรื่องของการถามนี่อิสลามได้ จัดอิสลามได้วางไว้แล้วว่าการถามนี่เป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถามเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของศาสนา
ครับ
อันนี้อิสลามได้ส่งเสริมให้ ทุกคน จะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบถาม
ครับ
ฟัสอาลูอาลาซิกรีอินกุตุมลาตะลามุนนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามีเจตนาตั้งแต่ต้นว่าเพื่อต้องการที่จะวัดกึ่งเหมือนที่อาจารย์อุสลีได้บอกพี่น้องไป เมื่อกี้นี่ครับอันนี้ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับตรงนี้ก็เป็นการถามเยาะเย้ยนี่ก็คืออะไรเพื่อ มีเจตนาที่จะไปฉีกหน้านะครับ
ครับ
หรือว่าไปมีเจตนาเพื่อที่จะ ไปสร้างความไม่พึงพอใจให้กับคนที่เราไปถาม
ครับ
เพื่อที่จะให้เขาเกิดความโมโหหรือว่าให้แสดงกิริยาที่ไม่ดีออกมาในทำนองนี้นะครับ
ครับประการที่4นะครับเป็นการถามเพื่อให้ผู้ตอบนั้นได้ตอบคำถามที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
คือหมายถึงว่าได้ให้คำตอบที่ไม่ตรง
ครับ ในกรณีนี้ครับอาจารย์ครับผมมีเคสหนึ่งหรือว่ามีกรณีหนึ่งนะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับเขาได้ไปถามมัสอะละห์กับผู้รู้คนหนึ่งเลยนะครับไปถามมัสอะละห์กับผู้รู้คนหนึ่งแต่ประเด็นที่คำถามนี่ ผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เข้าใจง่ายๆนะครับเขาเอาไม้ที่งอเนี่ยไปถามบอกว่าไม้นี้มันงอไหม
อ๋อ จริงๆเห็นอยู่แล้ว
ทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่าไม้นี้คือเป็นไม้ที่มันงอ ดังนั้นเมื่อถามในลักษณะอย่างนี้นี่มันเป็นการถาม คืออะไรคำถามมันผิดอยู่แล้ว แล้วก็คนที่จะตอบเราจะตอบว่าไม้กลงได้ยังไง
ครับ
ไม้นี้มันกลงจะตอบไม่ได้นะครับ
ก็ต้องตอบคำถามเหมือนที่ท่านนบีอิดริสตอบคำถามอิบลิส
ครับ
นะ ถามว่า อัลลอฮฺตะอาลา สร้างมัคลุอย่างไร
ครับ
นะ ถ้าเล็กกว่านี้ นะท่านนบีอิดริสบอกว่ามึงเข้ามาใกล้ๆ
ครับ
นี่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างอย่างนี้อย่างนี้นะครับท่านก็เอาเข็มนี่นะครับ ไปตำตาของ อิบลิสนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้คือตอบกลับทันทีเลยนะครับอย่างนี้
อิบลิสอ๋อ ครับ ครับนี่คือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการโต้ตอบกลับไป
ครับ
อย่างมีฮิกมะห์นะครับเพื่อที่จะให้เขารู้เพื่อที่จะให้อิบลิสได้รู้ว่าการถามในลักษณะนี้เป็นการถามที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ
ครับผม ครับอาจารย์ครับเราได้
และก็ประการที่5นะครับเอาให้หมดในประเด็นนี้ก่อนนะครับ
ให้หมดเลย <laughs> ผมเกรงว่าเวลาจะไม่ทัน
ครับอีกประมาณสัก1นาทีนะครับ
ครับ ครับในประเด็นที่
การถามในประเด็นที่5นะครับ
5คือถามในสิ่งที่ยังไม่เคย มีฮุกกลมถามในสิ่งที่ไม่มีฮุกกลมนะครับนะคืออัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กำหนดฮุกกลมว่าห้าม
ครับ
นะครับนะ คือถามเผื่อว่าจะได้ห้าม
ครับ
นะถามในสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น นะครับในปัจจุบันและก็อนาคตข้างหน้า
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับนะหมายถึงว่าในบางเรื่องที่ท่านนบีให้เราได้ศึกษาค้นคว้าอย่างเช่นในเรื่องของการมาของดัจญาล
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ สอบถามได้แต่
ครับ
นะครับแต่การสอบถามไม่ได้หมายถึงว่า ต้องการที่จะเอา คำตอบในวันนั้นเลย
ครับ
นะครับ นะครับ
ครับก็ เราก็จะใกล้ถึงเวลาที่จะละศีลอดแล้วนะครับพี่น้องครับก็ในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับและก็ต้องขอขอบคุณบรรดาผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนกับรายการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสทั้ง2เขตนะครับทั้งเขต1และก็เขต2และก็บรรดาห้างร้านต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกับ รายการของเราได้โดยดีมาตลอดนะครับสำหรับในวันนี้ก็อยาก ก็ขอดุอานะครับให้ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ละศีลอดอย่างมีความสุขให้เราได้มีความปลื้มปิติความยินดีนะครับในดังที่อันฮะดิษได้บอกได้กล่าวไว้นะครับว่ามันเป็นความปลื้มปิติที่เราได้อดศีลเราได้อดทั้งวันแล้วก็เราได้มาละศีลอดนะครับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ เราทั้งสองก็ต้องขอจากลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก่อนที่จะลาตรงนี้อาจารย์มีอะไรจะเสริมจะฝากอะไรไหมครับ
ครับ ในความจริงแล้วนะครับ ข้อมูล และประเด็นต่างๆที่จะนำมาพูดคุยกับพี่น้อง ก็ยังคงมีอีกนะครับเยอะมากแต่วันนี้ด้วยกับเวลาอันจำกัดนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสิ่งที่ยังไม่ได้มาคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับก็
เยอะ
อินชาอัลลอฮ์นะครับโอกาสใหม่ในวันข้างหน้า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสพวกเราได้มาเจอกันอีกนะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ พรที่ประเสริฐและการถือศีลอดนะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงตอบรับและก็ผลที่ได้รับจากการถือศีลอดก็คือการตักวาต่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นสิ่งที่เราทั้งสองคนได้นำเสนอหากเกิดความผิดพลาดนะครับก็ต้องขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ ทุกอย่างนะครับก็ เป็นไปเหมือนที่ท่านอาจารย์กอซอยลังเกตนะครับได้ นำเสนอกับพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็
เราสองคนก็ต้องขอจากลา พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์